พบกับพระเอกเปิ้ลจำปารองพระเอกคนเสก พระเอกตกเป็นข่าวพระเอกน้องเอ็ก พระเอกน้องปาพระเอกน้องบอล
เราพญา นาคราช พระมีอำนาจเป็นผู้นำ ปกครองตำแหน่งเจ้าแห่งสายน้ำประทับอยู่ในถ้ำสถาน
ตามข้านาคินเกิดอยู่ในถิ่นท้องที่ รวมพวกรวมพ้องทั้งน้องและพี่ฝีมือก็ดี ทุกด้าน
ผู้มีชาว ตัวเราผู้ชม ก็มั่นคง เข้มแข็ง มี อิทธิฤทธิ์ ดวงจิตรุนแรงสร้างเรื่องแพงๆล้างผ่าน
และที่ผืนน้ำแห่งนี้ ยังมีนาคีผู้ขนองเรายังเป็นหนุ่ม คู่น้องเริ่มคึกขนอง เรานั้น มายึดวิถี ของธรรม เพราะเราอยู่ในถ้ำบาดาล
ถวายบังคมให้เสด็จพ่อ
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เจริญสุขเถอะลูก
อนุรางวัลหน้าเวทีกันก่อนครับ ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับกลับขอบคุณ ชมการแสดงกันไปเรื่อยนะครับ เอาด้านหน้าเวทีด้วยครับรางวัล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับป้าแจ๋วนะครับ
ขอเวลากันนิด รับรางวัลจากป้าต่อยด้วยครับด้านหน้าเวที ขอบคุณนะครับ ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับช่วงนี้ ศิลปินชุดนี้เพิ่งออกนะครับยังรอคอยศิลปินเป็นกำลังใจกันอยู่ตลอดนะครับ พี่น้องมีงานครั้งคราวใดก็ติดต่อได้062ครับ4422494กับแม่ครูดวงแก้วนะครับพี่น้อง นี่ครับ ท่านก็จะได้ศิลปินชุดนี้นะครับ หล่อๆสวยๆนะครับ โฆษกเสียงดี
ชมตัวเองด้วยไงนะ
เสียงดีด้วยแล้วก็เจ้าชู้ด้วย
โอ้โห
ขอบคุณหลาน
พวกเรา คือพญานาคราช ปกป้องท้องบาดาลแห่งนี้ หน้าที่ของพวกเจ้าทั้งสามคน ก็คือช่วยพ่อดูแลท้องบาดาล หากแม้วันใดก็แล้วแต่ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามา ก็จะเกิดอาเพศขึ้นที่นี่ จำเอาไว้ให้ดีนะลูก พวกเจ้าทั้งสามคนเป็นพี่น้องกัน ต้องมีความรักใคร่สามัคคีกันสำคัญที่สุดเข้าใจหรือเปล่าลูกพ่อ
ขอได้ให้เสด็จพ่อ เรื่องหน้าที่ดูแลปากปองช่องบาดาล ลูกตั้งใจทำหน้าที่มาดีตลอด แต่จะมีอยู่เพียงบางคนเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะ ในเวลาเวรยามของตัวเอง ชอบไปทำอย่างอื่นเสียมากกว่าพระเจ้าค่ะ
ก็ได้ช้ากระหม่อมให้สัญญาว่ากระหม่อมจะดูแลปากป่องช่องบาดาลให้ดีที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ
เกล้ากระหม่อมฉันด้วยพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ดีแล้วล่ะลูก หน้าที่ของพวกเจ้าจงทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คงได้เวลาที่พ่อจะต้องไปบำเพ็ญศีลภาวนาตามที่พ่อนั้นทำเป็นประจำทุกวัน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของใคร จงแยกย้ายกันไปทำเมื่อถึงเวลาแล้วค่อยกลับมาพบกันลูกพ่อโชคดี
เอ ยน้องคำนับ เอยรับอาสา จากสมเด็จ พระบิดา ไม่ช้าทีเข้าไปก่อนนะ
ต่างฝ่ายต่าง
เชิญ
เชิญพระเสด็จพี่
แยกย้าย กันทำหน้าที่
เป็นคำสั่งก็ต้องทำตามหน้าที
เชิญเสด็จพี่เสด็จพี่
่ ฝากด้วย
จะไม่อยู่ช้าขอบ่งชี้ตามพี่ชาย
ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปเฝ้าปากป่องช่องบาดาล ส่วนทางด้านพระราชธิดานามว่าแสงโสม หลังจากที่ถูกกฤษยา พัดตกสู่ท้องทะเล น้ำก็พัดพาร่างของนางมาติดอยู่ที่ปากป่อง ช่องบาดาลครับท่านผู้ชมที่เคารพ ชมบทบาท
มนุษย์เนี่ย
จากน้องเอกกันต่อช่วงนี้
นี่ชะไหน เป็นใครนี่ ใต้สายวาลีมีนวลนางจะช่วยเหลือ ดังใจหวัง นางเอาไว้ แม่นางเดี๋ยว แม่นางเฮ้ยตื่น ตายหรือเปล่าแม่นางตื่นก่อน เดี๋ยว แม่นาง
แสงสองรู้สึกตัว
ยังไม่ตาย
รู้สึกตัว คอยลืมตา ที่ใดนา แห่งนี้เอ่ยเป็นที่ใด เลี้ยวซ้าย แลขวา แลขวา ข้าตกใจ เอนี่เขาเป็นใคร เอ่ย แปลกใจจริง เสียพ่อเสียแม่ เสียพ่อเสียแม่
เอาน้องปอยรางวัลหน้าเวทีด้วยหน้าเวทีหนู ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
นะคะ
มอบให้กับน้องปอยนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ
ขอเวลากันสักนิดนะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณ จ้ะขอบคุณค่ะ
ว่ายน้ำมา
โอ้ย
ฮะ
มันใต้น้ำนะ
จริงเหรอ
เออ
ขอบคุณ
ขอโทษจ้าโทษจ้า
ขอบคุณนะครับ
นี่คุณเป็นใครอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เป็นพญานาค
เป็นพญานาคตายแล้วจะทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เฮ้ยเป็นพญานาคที่ดี
เหรอ
ถ้าทำนะทำไปแล้วนี่เป็นคนช่วยเหลือไว้นะเนี่ย
เป็นคนช่วย
แล้วไปไงมาไงเนี่ยตกไปยังปากป่องช่องบาดาลได้เนี่ยฮะ
คือว่าหม่อมฉันมีชื่อว่าแสงโสมนะเบคะ
เออ
หม่อมฉันถูกพี่สาวแท้ๆของหม่อมฉันเขาผลักหม่อมฉันตกลงน้ำมาเพคะ
พี่สาวผลักตกลงน้ำ โอ้โห ดีนะไม่ตายนี่ถือว่ายังมีบุญอยู่ไอ้ครั้นที่เราจะช่วยเหลือก็ไม่ได้มีฤทธิ์เก่งขนาดนั้นเดี๋ยวจะพาไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อให้เสด็จพ่อเป็นคนช่วยเองไป
ขอบคุณค่ะเพคะ
ช้าก่อนท่านพี่ โอ้แอบอีกแล้ว
ลบ
ไปแล้ว
ไปเถอะเดี๋ยวก็มา
ใครอ่ะ
นั่นไง
ไม่ใช่ใครเนี่ยใครเข้ามาได้ยังไง
มนุษย์ไง
มนุษย์
เขาพัดตกมายังปากป่องช่องบาดาลของเรา
ท่านพี่มันจะเป็นไปได้เหรอมนุษย์ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนมาที่ปากปล่องช่องบาดาลของเราได้และยังมีชีวิตรอดอยู่
ก็ใช่นะสิไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ว่าคนนี้เขาน่าสงสารนะ
สวยซะด้วย
โอ้โหงามเลย
จะพาไปไหนเนี่ย
ขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ
อ๋องั้นไม่ต้องเลยนี่เป็นเวลาเวรยามของท่านพี่เดี๋ยวท่านพี่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวมานางมนุษย์คนนี้ ฉันพาไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเอง
ไม่ได้ มันเป็นเวรของพี่พี่เป็นคนเจอพี่ก็ต้องเป็นคนช่วยเอาไว้อีกไม่นานก็เป็นเวรของเจ้าแล้วเจ้าถอยไปเดี๋ยวพี่จะรีบไปรีบมา
พูดตรงๆน้องชอบน้องขอ
พูดตรงๆไม่ให้
ว่าไง
ตายแล้ว
จะขัดคอกันทั้งไงนะ
อ้าว เขาเดือดร้อนมาจะขออะไรไม่ให้
จะให้ไม่ให้
ไม่ให้
ถ้าหากไม่ให้ งั้นพี่มาสู้กับฉันถ้าใครชนะ
ตายแล้ว
ได้นางมนุษย์คนนี้ไป
จะสู้เหรอ
เออ
เดี๋ยวพี่จะสู้แล้วนะคอยยืนข้างหลังพี่นะ
มีปัญหาแล้วนะครับตอน
มา
ช่วยด้วยนะ
นี้
จะสู้แล้วยังห่วงผู้หญิงอีก
มา
ฮะเฮ้ย
ช้าก่อน นาคินผู้ชง
ไปพี่เดี๋ยวไปอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
ช่วยด้วยคุณพี่
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
ช่วยด้วย
เดี๋ยว
โอ้โห
อะไร
เออ
เอ้ย
มึงเกี่ยวอะไรเนี่ย
ดูแลเขาให้
ไม่ต้องดูแลมึงดูแลตัวเองก่อนไปไกล
เออ
เอาไงล่ะฮะ
ดูแลน้อง
อะไรอะ
ผู้ชายเขาดึงมือไว้ไม่ปัดไม่ป้องเลยไง
หนูปัดแล้ว
ปัดอะไรปัดที่ไหนปัดยังไง
ปัดแล้ว
ปัดยังไง
เนี่ย
ตั้ง
ใจไหม
แต่ว่ายน้ำแล้วไงเดี๋ยว ไปไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลย
ดูแลให้
ขอเดชะเสด็จพ่อ
นั่ง
น่ากลัว
ลูกมีเรื่องจะกราบทูลพระเจ้าค่ะ
ว่ามา
ท่านพี่นาคิน แอบพานางมนุษย์คนนี้มาในป่าบอกช่องเวลาของเราพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะกระหม่อมบ่าวแอบพาเข้ามานะพระเจ้าค่ะมนุษย์ผู้นี้นะเขาพลัดตกมาเองกระหม่อมเป็นคนจะช่วยเหลือเขาไว้นู่นน้องชายมาถึงไม่ฟังเหตุผลจะมาขอผู้หญิงคนนี้ไปกระหม่อมเลยไม่ให้มันเลยมาท้ากระหม่อมสู้ต่างหากพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมท่านจะพามาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ
เอาละ
ไม่จริงพระ
พระเจ้าค่ะ
ลูกทั้งสองคน
เจ้าค่ะ
อย่าได้เถียงกันไปเลย เพราะเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น พ่อรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่านี่มันเกิดเรื่องอะไร แม่นางมนุษย์คนนี้น่ะ ตกมาที่ท้องบาดาลของเราแต่ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ก็เป็นเพราะว่า นางมนุษย์คนนี้น่ะยังไม่ถึงคาดข่าวตาย ยังมีบุญญาธิการอยู่มาก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะและนางมนุษย์ตกลงมาไม่ตายแสดงว่านางมนุษย์คนนี้จะต้องเป็นเนื้อคู่ของกระหม่อมชั้นผู้ชงใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
อะไรไม่เกี่ยว คนละเรื่องเลย
กัดคอตลอด
ถ้าเป็นเนื้อคู่ต้องเจอตั้งแต่ทีแรกแล้วนี่เนื้อคู่กระหม่อมแน่ๆ
ใจเย็นก่อนเจ้าไม่ต้องเถียงกัน
อ้าว
เขาไม่ใช่เนื้อคู่ของเจ้าทั้งสองคนหรอกลูก เพราะว่านางมนุษย์คนนี้น่ะเขามีเนื้อคู่อยู่แล้ว เป็นมนุษย์ อยู่ที่เบื้องบนนู่นลูก
อ้าวเจ้ามีเนื้อคู่อยู่แล้วเหรอ
หม่อมฉัน มีพระคู่มั่นเพคะ
มีคู่มั่นโอ้โหหนักไปถอนมั่นได้ไหม
เพคะ จะถอนมาได้ไงแล้วเพคะ
แล้วอยู่ในนี้ดีว่า
มันไม่ได้
ได้ไปถอนมั่นเลย
ไม่ได้จริงๆเพคะ แล้วพระองค์ท่าน พอจะมีหนทางพาหม่อมฉันขึ้นไปส่งยังบนเมืองมนุษย์ได้ไหมเพคะ
ได้สิแม่นาง ถ้าเจ้าอยู่ที่นี่นะ ก็จะเกิด ขึ้นแต่เรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะพาแม่นาง ไปส่งบนเมืองมนุษย์เอง
แล้วเสด็จพ่อ นางตกมาเนี่ยนางไม่ตายนางอาจจะมีบุญก็จริงแต่ถ้านางจะกลับขึ้นไปเนี่ยกระหม่อมฉันคิดว่าแค่นางพ้นปากป่องช่องบาดาลของเราไป เจอน้ำก็ตายแล้วพระเจ้าค่ะ
ใช่พี่ครับ
เราอยู่ลึกกันนางขึ้นไปไม่ได้หรอก
แต่มันมีวิธีอยู่นะลูก วิธีที่พ่อพูดถึงก็คือจะต้องพานางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาซะก่อน
น้ำว่านยาขอเดชะเสด็จพ่อเดี๋ยวเรื่องนี้เกล้ากระหม่อมจัดการเองพี่ค่ะไปเดี๋ยวพี่พาไปอาบน้ำ
ไปไหนไปไหน ไปไหน
อาบน้ำ อาบน้ำว่านยาไง
ไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย
เอ้า
ไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวเกล้ากระหม่อมดูให้เสด็จพี่
ไม่ต้องไปนั่งเฉยๆเถอะยังเด็กยังเล็กอยู่
อยู่เฉยๆเถอะลูก
มึงยังไม่พอง่ายหมดกับผู้หญิงอ่ะ
นะ
พี่ค่ะ
เขาเรียกว่าหมดกำลังไปกับผู้หญิงแบบ
เขาเหรอ
เออ
เสียใจอะไรอย่างนี้
ก็ ไอดอลอยู่เนี่ยจะพอได้ไง
ไปเลย ผมครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สบประมาทพี่เขา
ครับ
พี่เขาไม่เคยหมดเว้ย
ทำไมครับ
แค่ครึ่ง
กูมีตังค์เนี่ย มึงอย่าส่งนะ กูชอบเนี่ยมึงเล่นอย่างเงี้ยเบื่อว่ะ
เจ้าพาไปไม่ได้หรอกลูก
ทำไมล่ะพี่ค่ะเสด็จพ่อ
เจ้ายังเด็กอยู่มันไม่เหมาะสมเข้าใจหรือเปล่า
ก็หม่อมพาไปได้นะ ก็หม่อมมีตังค์
ไอเนี่ยใช้เงินฟาดเนี่ย
เจ้าเองก็พาไปไม่ได้
เอ้า
เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้ายังไม่บริสุทธิ์พอลูก
ไม่บริสุทธิ์
เอ้า
ขอเดชะเสด็จพ่อ ท่านพี่นาคิน มีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ แต่กระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันจะพาแม่นางคนนี้ไปอาบน้ำว่านยาด้วยตัวของกระหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วงเนี่ยอาบน้ำให้เอี่ยมเลย
เจ้าก็พาใครไปไม่ได้ทั้งนั้นแหละลูก
เอ้า
เพราะว่า ภายในจิตใจของเจ้ายังมีกิเลสและตัณหาอยู่
กิเลส
กระหม่อมฉันยังไม่ได้อีกเหรอพระเจ้าค่ะ
ยังไม่ได้ลูก
กระหม่อมฉันไม่คิดเรื่องนี้แล้วนะพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะเสด็จพ่อ
งื้ออะไรวะฮะ
ถ้าท่านพี่พาไปไม่ได้
ไปส่งดีแล้วดีแล้ว
เจ้ากระหม่อมพาไปไม่ได้แล้วใครล่ะพี่คะที่จะเหมาะสมและพาไปได้
โอ้โห
นั่นเอฟเฟกต์ส่วนตัว
โอ้พระเจ้าจอร์จ ยอดมาก
ใครวะ
ไอ้บาสอยู่ไหนวะ
โอ้
ลูก
เสร็จพ่อ
ใครวะ
จ่ายตังค์เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว พ่อน่ะมีจิตใจที่บริสุทธิ์พอนะไม่คิดแล้วเรื่องพันนี้เพราะฉะนั้นคนที่เหมาะสมและจิตใจบริสุทธิ์ที่สุดที่จะพาแม่นางคนนี้ไปอาบน้ำว่านยา ก็คือพ่อคนนี้ แม่นาง
เพคะ
ฟังให้ดีนะ อยากจะขึ้นบน
กู
ใจเย็นๆพี่ค่ะเสด็จพ่อใจเย็น
ว่าเนี่ย ถ้าพูดแบบนี้นะกูว่าไม่บริสุทธิ์ใจแล้วล่ะ
เอาไหม
อยากจะขึ้นไปบนเมืองมนุษย์หรือเปล่า
มันจะบริสุทธิ์อะไร
อยากขึ้นไปแล้วเพคะ
เอาไว้เนี่ยติดงอมแงมเลยกูบอกให้
พ่อเนี่ยติดงอมกัน
ไอ้ปังเขาทำไมล่ะเสด็จพ่อ
ถ้าอยากจะขึ้นไปบนเมืองมนุษย์ไปตามพี่มา
เฮ้ย
นี่
พี่ไหนเนาะ
ๆพ่อ
พ่อ
ตามพ่อมา เดี๋ยวพ่อจะพามึง
จะไปแล้วจริงๆเหรอ
เรายังมีอีกเยอะไม่ต้องเสียใจ
จงฟังสักนิด คิดหน่อยเถอะนะ นะนางเอก ในตา ติตี
เพคะ
เจ้าจะมีรักได้แต่ดูกันให้ดีๆ
วันนี้ไม่เล่นเสียงเลย
โปรดฟังว่าจีชักจูง
อยากบ คนดี ว่าพี่เสียดายพ่อเขาใจร้ายเรียกร้องไม่ต้องกลัวตกเป็นข่าวพี่จะเฝ้าประคองพี่รักเองนะเหมือนน้องเหมือนนุ่ง
อ๋อ
น้องนุ่งพี่ไม่คิดแล้ว
แล้วถ้าน้องไม่นุ่งอ่ะ
เอาอันนั้นมันน่าคิดพี่ปัง
เอ้ย ไม่ได้คนนี้ไม่ได้แต่ตรงนั้นได้
โอ้ ตรงไหน
เขาเหมือนเขาหมดแรง
หลับ
อ๋อ
น้องปาก็อด หมดยันน้องเอ็ดน้องปา ก็อดหมดยันน้องเอ็ดเพราะสุดท้ายก็เสร็จมนเสก ไม่หมดอีกเหรอ คงไม่ได้อิงพิงนางเอกความรักเล็กๆไม่รุ่ง
พี่จะรอคอยบอยจะรักใคร
โอ้โห
ถ้าอายุที่มันใกล้ ใกล้กัน
อุ้ย
โอ้โหมีมีดด้วย พี่บอกได้เลยไม่เคยดื้อรั้น ใช่พี่จะเมื่อไม้มุง
พี่ป้า คงยากจะเปลี่ยนเพราะเขานั้นเซียนจีบสาวอีกทั้งพี่บอลคงกะลอนไม่เบากลัวเรื่องจะยาวจะยุ่ง วัยรุ่นเลวไหล มากมายความลับ ปล่อยขอ อยู่กับ คุณลุง
โอ้โห โอ้โห ไอ้สุภาพเงี้ยไม่น่าโผล่มาสักคนเลย
เอ้ยไม่เป็นไร
ติดตามรับชมการแสดงกัน
มีตังค์
โอ้โห
ต่อครับพี่น้อง
มา เดี๋ยวกูพาไปหมดตังค์